มัด เล็กล็อก เฮ้ย damage แรงนะ damage แรงนะ บาซูก้า ยางยืด ไม่โดนเสยเลยเอาใหม่เอาใหม่บาซูก้ายางยืด นี่ เต็มหน้าไปดิไอ้โง่หมัดเล็กล็อกนี่ ฮะใช่เหรอ ไม่ใช่หมัดเล็กล็อกนะครับมันคือหมัดยางยืดนั่นเองเออ ตุ่ม เอาไปกิน เฮ้ยไอเวน <laughs> ก็อย่างว่าแล้วนะครับทุกคนโจรสลัดกับพลเรือเอกมันไม่ถูกกันมันผิดกันเออมึงมานี่ดิไอ้เมื่อกี้มันฆ่ากูไอ้เชี่ยนี่แหละมันฆ่ากูเนี่ย มึงมานี่เลย เดี๋ยวมึงเจอหมัดลูฟี่กู เกลือสี นี่ทุกคนดูเกลือสีทุกคนดูเกลือสีเฮ้ย เกลือสีโคตรเท่อะ มึงอยู่ไหนวะให้กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวมึงโดนหมัดกูแน่นอน เห็นแล้วไอเวนมึงมานี่เลย ไปกิน นี่ ไปแดก เอาไปแดกครึ่งหลอดไปดิ เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักไปดิโง่ มันอยู่ไหน มันหนีกู มานี่มึงมานี่ แอะ นี่ แอะสกีโวไปหลายทีแล้ว โดน โดน โดนโดน โดนไปดิโดนไปดิเฮ้ย โดนอีกแล้วเหรอ อ๋อพิมพ์ easy เสียกูอีกไอ้โง่ทุกคนโดนพิมพ์ easy เสียผมดิ เกินไปแล้วโอ้โหมึงเกินไปแล้วมาตานี่แหละผมจะเอาจริง เริ่มขอแปลงร่างเป็นเกียร์สี่ก่อน นี่ <laughs> เกียร์สี่มาแล้ว ออกมาดิครับไอ้โง่ ไม่ อ้าวแม่ง โอ้ easy โอ้ชอบใจมึงนี่ชอบใจนักเนาะ easy เนี่ยโอ้โห ขอย้ายเซิร์ฟแล้วกันทุกคนเซิร์ฟนี่มีแต่คนตึงๆอ่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับลืมเปิดคลิปอีกแล้วซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนผมก็จะมา PVP ด้วยผลยางยืดนั่นเอง ในร่างเกียร์4นะครับทุกคนในร่างเกียร์4ไป สรุปกูต่อยใครไม่โดนสักทีเลย ไอ้แหงมาดิดิโง่ เออมันตีกันไม่เข้าอ่ะมันตีมันพวกมันไม่เข้าเลยอ่ะ กูเจอใครเนี่ย เอ้กูเจอไอ้เดิมอีกแล้วไอ้เดิมนี่หว่าไอ้เก่าไอ้เดิมนี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้นี่มันโหดเกินไม่เอาครับไม่เอา เฮ้ยไอ้ผลน้ำแข็งจะเสือกครับขอร้อง ออกไปก่อนน้องน้องออกไปก่อน ไอ้ผลน้ำแข็งชอบเสือกไปเลยก็ไม่รู้ กูบล็อกแม่งเลยไอเวเนี่ยบล็อกทิ้งเลยแล้วกันโอเคแม่งเอาไปแดก โอเคทุกคนผมย้ายเซิร์ฟมาแล้วเมื่อกี้มีแต่คนเกรียนผมมาแบบ มันจอยมาแล้วมันก็จะฆ่าผมอย่างเดียวไอ้พวกเวรเนี่ย พูดคำหยาบอีกแล้วโทษทีด้วยนะครับผมไม่ชอบพูดคำหยาบเท่าไหร่นะ หมัดเล็กล็อกไม่ใช่หมัดเล็กล็อกเกียร์สี่ มา กูเจอมันอีกแล้วเหรอไม่ใช่โอเคกูนึกว่าใครแม่งผลน้ำแข็งเหมือนกันเป๊ะเลย นี่ อย่าเสือกโอ้กูเจอแต่คนเสือกไปเลยก็ไม่รู้ หนึ่งหนึ่งนี่ดีดีครับโอ้โหมันไม่ หนึ่งกันเลยอ่ะพวกเวนเนี่ย มาเล็กล็อกอุ้ยไม่โดน เปิดนาคีได้โอเคหลบทัน นี่ต่อยไปหนึ่งทีหน้าแหกไปดิ โอ้พวกนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมันชอบลุมมาดูดิมันจะลุมผมอย่างเดียวเลย กูตายกูตายอุ้ยรอดเสียเลยว่ะ อันนี้ก็มาจากไหนก็ไม่รู้แม่งจะตีกูแม่งมาเสือกเรื่องบังเอิญอ่ะมาเดี๋ยวเลือกเพิ่มก่อนแป๊บนึงนะมึงเจอกูแน่บอกว่านี่แหละมึงเจอกูแน่ มึงไม่ต้องรีบร้อนครับเพื่อน มึงได้เจอกูแน่ครับ เฮ้ยมึงมาตัวไหนกันเยอะแยะวะ มาดิครับมึงมาดิมึงเข้ามาดิ ไม่ใจว่าไอเวนี่ไม่จะเสือกแม่ง ผมเริ่มสุนแล้วครับทุกคนเริ่มหัวร้อนแล้วเนี่ย ดิมันจะแทรกแข่งผมแล้วมันก็จะฆ่าผมไม่โอ้โห มันสั่งแหลมจริงๆพวกนี้มันแหลมมันเหลี่ยมโอ้โหแม่งน้ำแข็งสองตัว ถ้ากูโดนแทรกแข็งเข้าไปกูไม่ตายอ่ะถ้ากูได้เข้าไปอ่ะ ตอดไปครับทุกคนตอดไป ไอ้พวกนี้มันไว้ใจไม่ได้มันจะลุมผมนี่ <laughs> มาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับเจอมาต่อยไปดี ลูฟี่ยางยืดอะครับทุกคนยางยืดจริงเฮียต่อยแบบโคตรยืดอะเมื่อกี้ มาครับอุ๊ยหลบได้ อุ้ยว้าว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  เฮ้ย อย่า ไอ้คลิปนาโง่ กูเจอคลิปทุกทีเลยเนี่ย มันจะตายหนึ่งตัว ไป นี่ลาดหนึ่งตัวครับโอ้โหลาดสอดไปที อุ้ยว้าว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  มัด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  อย่าเอ้ากูตายได้ไงอ่ะ เอ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมตายได้ไงไม่มีใครรู้นะผมตายได้ไงวะงง ไอ้ไหนมันฆ่ากูเมื่อกี้ มึงมาดิ มึงมานี่ เฮ้ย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  นี่ ไอ้กูตายอีกแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยไปไปอันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ ไปแบบเนี้ย กูลอยตัวได้ไม่ใช่ลอยตัวกู กูลอยตัวได้ใช่ แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้บั๊กเหรอใช่ไหม บั๊กจริงด้วย <laughs> อะไรวะสรุปวันนี้นะครับผมมาแจกค่าหัวนะครับผมไม่ได้แบบมาเปิด PVP มาเปิดอะไรนะผมมาแจกค่าหัวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมานี่สิจ้าน้องสาว นี่ มานี่จ้ะ โหดปะล่ะกูโหดปะล่ะ มานี่สิมาดิ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะครับ มึงคิดว่ากูจะวิ่งเข้าหาน้ำแข็งหรอโง่หรือเปล่า กูว่านี่โปรแน่นอนอ่ะมันตีเร็วจังวะกูว่าที่นี่โปรแน่นอนเนี่ย นี่ บาซูก้ายางยืดนี่ มัดเล็กมัดมัดปืนกล กูว่านี่โปรซัวเนี่ย กูว่านี่โปรเนี่ยไอ้กูเจอโปร กูเจอโปรจริงด้วย ไอ้เหี้ยแม่งโปรแม่งเกินมันก็เกินไป โอ้โหทุกคนเจอโปรเมื่อกี้ โอ้โห ผมก็เกือบฆ่าโปรได้นะครับเลือดเหลือติดเดียวอะ และอะไรอีกเนี่ยทำไมตัวลอยขึ้นได้อะ โอ้โหแม่งบั๊กทุกที่เลยเนาะ Blox Fruits เนี่ย ไม่เอานะคลิปนี้ผมต้องแบบยังไงอะผมอย่างน้อยผมก็ต้องฆ่าสักตัวหนึ่งแหละนะครับคลิปเนี่ย แต่มันฆ่าไม่ได้ทุกคนเป็นทุกคนตึงๆอะผมเนี่ยมันฆ่าคนไม่ได้จริงๆนะ กูเจอแล้วหนึ่งตัว มานี่ อุ้ยเล่นผลได้ด้วยเอาเรื่องว่ะ มานี่ดิครับ มาดิครับ จะเสือก บวกโง่ โอเคสรุปกูลืมเปิด PP โอเคเปิดละ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะคอมโบเดียวตายไม่เอานะ เฮ้ยอย่าลุมเทไอ้โง่ รู้สึกเบื่อว่ะทุกคนเบื่อแบบพวกลุมอ่ะหนึ่งหนึ่งไม่เป็นเลยเหรอกูถามจริงๆเถอะ ไม่จะลุมอย่างเดียวอ่ะไอ้พวกกระจอก สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผมก็แบบยังไงอ่ะถ้าน้องๆบอกว่า คลิปนี้แบบพี่ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยครับพี่แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ฆ่าได้นะครับตัวนึงอะแต่แบบไม่มีค่าหัวนะ แบบวิ่งไปแล้วก็ต่อยตายไปเนี้ยผมฆ่าได้นะครับตัวเดียว สำหรับคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง BMKTV ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอ 50 ไลค์นะครับไปแล้วบาย ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับช่อง TikTok BMKTV 12อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะแล้วก็ ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมาสตรีมทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับทางสตรีม BMKTV เลยนะครับ